คุณนิ่ม
คุณนิ่ม ทำอะไรครับประกอบอาชีพอะไร
เฮ็ดนาค่ะ
เฮ็ดนาทำนา
เฮ็ดนา มาทำนาอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ยโสธร
ยโสเนาะ
ค่ะ
รับจ้างหรือเป็นนาของเราเอง
เช่าเขา
เช่าเขา
ค่ะ
พอไหมพี่กำไรไหม
ขาดทุนขาดทุน
เอา โธ่อันนี้มาออกเศร้า
อันนี้
ออกเศร้า
เมื่อกี้หานี่ดึงลงมาเศร้ามากเลย
ทำนาเช่าเขาแล้วก็ขาดทุนด้วย
ดึงลงมาเศร้าเลยทำนาขาดทุนด้วยเหรอ
ขาดทุน
ขาดทุนและที่จะไปเช่าเนี่ยเป็นที่เดิมของเราไหม
บ่ค่ะ
ไม่นะไปเช่าที่ใหม่
ไปเช่าหม่องมันมีน้ำแล้วนะคะไปเช่าหม่องมันมีน้ำแล้วนะคะ
อ๋อไปเช่าที่ที่มันมีน้ำ
อ๋อโอเค
ไม่งั้นมันปลูกข้าวไม่ได้ งง แล้วเป็นนักร้องด้วยไหมครับ
บ่ค่ะ
อย่างเดียวเลยทำนาอย่างเดียว
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ในปีนี้อายุเท่าไหร่
46 ปีง47ละค่ะ
กำลังจะ47
อ๋อปีนไป47แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ปิ้ง
ปิ้ง
เพราะว่า
ปิ้งหมายว่าย่าง
ย่างก็ปิ้งกันตัวเดียวกันละค่ะย่างก็ปิ้งกันตัวเดียวกันละค่ะ
อ๋อปิ้ง อ๋อปิ้งอ๋อ
ยากครับพี่
อันนี้ภาษาอีสานจริงป่าวะเนี่ย
ถามพี่เดือนเพ็ญได้เลยครับ
ถามไม่ได้เลย
ปิ้งคืออะไรกว่าเหรอ
ย่าง
ย่างอะนะปิ้งก็ย่าง
46 ย่าง47 ค่ะ
46 ย่าง 47
อ๋อ มีลูกไหม
ยังอยู่2 คนละค่ะยังอยู่2 คนละค่ะ
ย่างอยู่2 คน
จ้า
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะปิ้งหรือจะย่าง
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ปิ้งแบบ
อันนี้ปิ้ง
46จะไป47อันนี้มีลูกย่างอยู่ 2 คน
ย่างอยู่ 2 คน
ย่างซื่อๆค่ะ
กำลังจะมีลูกอย่างนี้เหรอ
มีละค่ะ
มีแล้ว 2 คน
มีแล้ว
ค่ะ
และลูกกำลังจะมีไงหรือไง
ลูกก็มีหลานต่อละค่ะ
อุ้ยโอ้นี่เป็นยายเป็นย่า
จริงป่ะเนี่ยลูกมีหลานแล้วเหรอ
ค่ะ มีละค่ะ
ป๊าดแล้ว46
ค่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่
มีหลานแล้วเหรอ
ลูกอายุเท่าไหร่
ลูก25ละค่ะ
25
จ้าคนโต
มีลูกตอน21
จ้า
เป็นคุณยายแล้ว
ชอบพี่เดือนเพ็ญอำนวยพรเพราะอะไร
เพราะพี่เขาร้องเพลงเพราะ ชอบตั้งแต่เด็กๆกับ
ตั้งแต่เราเด็กๆเหรอ
ค่ะเด็กๆ12 13 ปีนี่แหละค่ะเขาก็ร้องเพลงสาวหน้าขาดรัก
เพลงอะไร
อ๋อเพราะเราทำนาอยู่
ค่ะเขาก็ขาดรักคือกันทำหน้าค่ะ
ใช่เลย เป๊ะเลยสาวหน้าขาดหลัก
เพราะว่า พอมา13 14เขาพี่เขาจะร้องเพลงคนหลังยังค่อย
คนหลังยังคอย
เขากระถากผู้ที่เขามาหาเฮาติเดียว
คือรอเขา
จ้า
จะพยายามช่วยแปลพี่
ไม่หน้านี่เครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
คนหลังยังคอยก็คือคอย
ทางรายการกรุณาช่วยขึ้นซับไตเติลให้ด้วย
คนรักมา
อ๋อเราก็ชอบชื่นชอบเนื้อหาบทเพลงเขาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวเขาเขินเดี๋ยวเขาเขิน
สวยนี่สวยให้เราเนี่ยเคยมีใครบอกว่าชมไหมว่าสวยนะเราสวย
ก็มีแต่แฟนล่ะค่ะ
เออ ผมจะ
ไม่ยอมกันเลยนะเนี่ย ไม่ยอมกันเลย
พี่ยงก็สวยพี่ยงก็ให้พี่พานุพงศ์เขาชมคนเดียวก็พอแล้ว เคยร้องเพลงนี้ให้พานุพงศ์ฟังไหม
เคยค่ะ
บ่อยๆนี่
ทุกวันค่ะ
ร้อง
ทุกวันแล้วเราเข้าใจไหม เข้าใจเราเข้าใจ
แล้วพอไหมดีกว่าพี่ถามว่าแล้ว
พอไหมพี่พอไหม พอแล้วมีเธอคนเดียวก็พอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โหลโหลโหลไม่ดัง ลองนี่ดังไหม
โลโล
เอาจดเนื้อ
ดีแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เดี๋ยวลืม
ไอตัวเล็กๆนี่คืออะไร
ตัวเล็กๆนี่มันคือหมอลำค่ะถ้าบ่โดนแป้งนะ
ท่อนหมอลำ และถ้าบ่โดนแป้ง
มันจะที่ได้ร้องเนี่ย
อ๋อถ้าบ่โดนแป้งจะเข้าไปไอตัวเล็กถ้าโดนแป้งก่อนเอาตัวใหญ่ไปก่อนเลย
อ๋อเพลงสองเพลงสอง
ไม่มีไว้ฝั่งนี้ไม่มี
จำได้ฝั่งนี้จำได้
เนี่ยฝั่งนี้สบายตัว